หมาป่าเหลืองแดงโรม่าสั่งปลดโชเซ่ มูรินโญ่แบบฟ้าแลบเพราะอะไร ทั้งๆที่ผลงานตั้งแต่เข้ามาคุมทีมถือไม่เลวเลยทีเดียว เขาเข้ามาคุมทีมทัพเพียงปีเดียวก็สามารถพาทีมไปถึงแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกในปี 2022 และในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ ก็นำทีมทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีก แต่ต้องอกหักเมื่อไปแพ้ดวลจุดโทษทีมเซบียาแบบน่าเสียดาย ซึ่งผลงานในลีกฤดูกาลที่แล้วของทีมในเซเรียอาจบอันดับ 6 คว้าตัวไปเล่นถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกได้อีกด้วย หรือผู้บริหารทีมยังคงไม่พอใจที่ได้ไปแค่ถ้วยยุโรปใบเล็ก และผลงานในลีกฤดูกาลนี้ก็ยังคงอยู่โซนกลางตาราง โดยอยู่อันดับ 9 ของตาราง ลงเล่นไปแล้ว 20 นัด มีเพียง 29 คะแนน มีแต้มห่างจากจ่าฝูงถึง 22 คะแนน แต่ถ้ามองแบบเป็นธรรม โรม่าที่ผลงานไม่ดี เกิดจากขาดนักเตะหลักๆ เช่น เปาโล ดิบาลา ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน และโรมิโอ ลูกากู ที่พลาดโดนใบแดงโดยตรง ชวดเกมไปหลายนัด ซึ่งเจ้าตัวเคยออกมารับสารภาพเมื่อขาดนักเตะสองรายนี้ ส่งผลต่อทีมมาก หรือเกิดจากอุปนิสัยส่วนตัวของกุนซือรายนี้หรือไม่ ซึ่งผู้คนยังคงต่างคาดเดากันต่อไป ว่าที่มาของฉายายอมหักไม่ยอมงอจะเป็นสาเหตุหรือไม่ ได้มาจริงหรือเป็นแค่ข่าวลือค่ะ